อ่าซื้อเบอร์ไม่ทันลูกอาย วันที่เก้าไหมอ่ะ
เก้าหรือเปล่า
เก้ากุมภา
ยังไม่วาเลนไทน์เลยยังห้ามขอโทษ
วันนี้ วันนี้นายกนายกสมาคมซาเวตมาแนวแปลกมาเล่นรถไต่ แต่ว่าเล่นแบบอุบาท <laughs> เที่ยวไล่ชนชาวบ้านไปทั่วเลย
บ้า
อย่า เอาเอา ไปปีนบันไดมาไป
ไม่เอาไม่ปีนไม่ชอบ
ไม่ชอบ เออ อ่าอ่าเอาเราเอาเราเอาเรา
ไปดูนิสัยดิ
กวนตีนนิสัยไม่ดี ไม่หัวเราะชอบใจหัวเราะชอบใจ ชอบใจ
ไปเลยโกเก๊ก
อ่าอ่าเอาเราเราเรา
ติดติดติด
ไม่ไปล่ะไปเลยออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
เออ เอาขยมเพื่อนเรา
ออกออกแรงหน่อย
สุดแล้ว
ฮะถอยหลังอ่ะ
ถอยหลังก็สุดแล้ว
แล้วนี่ให้ผมไปหน้าหรือถอยหลังนี่
มึงอะไรต้องถอย
ถอยแล้ว
อ๋อกูถอยเหรอ
เออ แม่งรถช้ำหมดไอ้บ้านที่เล่นเล่นรถเร็วก็ เล่นอุบาทเล่นรถไต่ก็เล่นอุบาท
แม่งเลย
เออทิ่มไข่มันเลย
มาแล้วนะมาแล้วนะ
เอาเราเอาเราเอาเรา
เขาเรียกว่าคอยรับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาตกเขา
คอยรับ แม่งมึงถีบส่งเลยนั้นคอยรับเหี้ยอะไรวะ
ระวังหลังให้ไงเวลากลิ้งกลิ้งลงมาเราก็ดันไว้ให้ไง อ่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นอ่าดันขึ้นดันขึ้นอ่าขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ให้ว่าหล่นแน่เลย
ขึ้นไป อ่าล็อกดิฟดันเลยเอาขึ้นไปขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่ สับเกียร์อะไร
กูจะถอย
บาท